รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง เอ ดี
D-มีดี
อ้าว
พี่ปาล์มทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังดูละครอยู่ครับเรื่องนี้นี่สนุกมากเลยนะทาม
ไม่อยากรู้นะครับว่าพี่ปาล์มก็ติดละครกับเขาด้วย
อ๋อตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะดูหรอกครับแต่ว่าเห็นว่าในข่าวเนี่ยกระแสเรื่องนี้นี่ดังมากก็เลยดูตามกระแสซะหน่อยครับ
น่าสนใจจังเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วครับเรามาทักทายคุณผู้ชมกันดีกว่าครับ
ครับผมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราในรายการ D-มีดี รายการดีๆนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับรู้เท่าทันสื่อและทำให้คนพิการและคนทั่วไปใช้ประโยชน์จากสื่อได้อย่างรู้เท่าทันครับสนับสนุนโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับผมโดยมีผมนะครับปาล์มธัญวิจิตรอักษรเป็นพิธีกรนะครับร่วมกับน้องทามครับวรปัตรปราจันทร์น้องทามเป็นพิธีกรคนหูหนวกนะครับพร้อมด้วยพี่นุชครับนุชรินทร์รัญวิทย์นะครับเป็นล่ามภาษามือที่จะคอยแปลทั้งคำตอบและคำถามตลอดทั้งรายการครับ
เมื่อสักครู่ที่พี่ปามบอกว่าดูละครเพราะว่ากระแสเขาดีมากมันทำให้ผมคิดว่าละครมีอิทธิพลกับคนในสังคมมากเลยนะครับขนาดพี่ปามยังสนใจเลย
ครับ ครับ ใช่ครับละครนี่สำคัญมากเลยนะครับไทม์ครับนอกจากจะสนุกสนานจากเนื้อเรื่องผ่านตัวละครแล้วนะครับยังสะท้อนมุมมองเรื่องสังคมเรื่องวัฒนธรรมนะครับผ่านละครทั้งหมดด้วยนะฮะ ผมว่าคำถามสำคัญน่าจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับว่าตัวละครที่เราเห็นในโลกของละครกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมจริงๆเนี่ยเหมือนกันขนาดไหน เพราะหลายๆ ครั้งครับละครที่นำเสนอทางโทรทัศน์เนี่ยได้นำเสนอลักษณะของตัวละครบางประเภท แล้วก็พฤติกรรมของตัวละครบางประเภทนะครับที่อาจจะไม่สมจริงเหมือนกับสังคมจริงๆนะครับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่เนี่ยก็จะเกิดการเหมารวมครับแล้วก็เกิดภาพจำในทางที่ผิดนะครับคิดไปซะเองว่าที่ฉันดูละครมาทั้งหมดเขานำเสนอแบบนี้ชีวิตในสังคมจริงๆก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันสิซึ่งนั่นอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจที่ผิดได้นะครับ
ใช่ครับ โดยเฉพาะการนำเสนอภาพคนพิการในละคร อาจจะแตกต่างจากคนพิการในโลกแห่งความเป็นจริงครับ ดังนั้นเราต้องรู้เท่าทันละคร เข้าใจจุดประสงค์ของผู้ผลิตสื่อ รู้จักวิเคราะห์ แยกแยะเนื้อหาของโลกละคร และชีวิตจริงให้ได้ จึงเป็นที่มาของหัวข้อการพูดคุยกันในรายการวันนี้ครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเป็นคนที่เติบโตมากับการดูละครครับชื่นชอบละครตั้งแต่เด็กจนโตเลยทีเดียวและยังเรียนด้านสื่อสารมวลชนมาโดยตรงด้วยครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในตอนชีวิตจริงกับโลกละครครับ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับคุณบุญรอดอารีวงศ์สวัสดีคุณบุญรอดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อื ม
สวัสดีครับ การเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้ ให้ความรู้สึกเหมือนการเปิดตัวนักแสดงนำเลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณบุญรอดแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักหน่อยครับ
ครับ ชื่อบุญรอดอารีวงศ์นะครับผม จบการศึกษาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพเป็นนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการอยู่ที่วิทยาลัยโลกคศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม แล้วก็ทำธุรกิจเจ้าของร้านกาแฟชื่อว่าปั้นหยาคาเฟ่แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ครับผมชื่อว่าภูเขาชาแนลครับผม
อืม
คุณบุญรอดครับ ทราบมาว่าคุณบุญรอดนี่เติบโตมากับการดูละครเลยเหรอครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าชอบดูละครแนวไหน
เออปกติชอบดูแนวแบบแนวน้ำเน่าแนวดราม่าครับอย่างเช่นเรื่องเมียหลวงเรื่องแรงเงา
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผม
คุณบุญรอดครับ เวลาเราเห็นคนพิการในละคร สิ่งที่นำเสนอในละครเหมือนหรือว่าต่างกับชีวิตจริงยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าจะมีทั้งเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันไปครับผมอย่างเช่นผมเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงเพราะว่าพิการด้านการเคลื่อนไหว
ครับ ครับ
ก็จะมีอาการกินของการเดินการเคลื่อนไหวต่างๆเช่นอาจจะถือน้ำน้ำน้ำร้อนไม่ได้เพราะว่ามือมันสั่นเลยผมแล้วก็
ครับ
แต่ผมสามารถใช้ชีวิตเองได้ปกติเช่นไปไหนเองได้เดินทางเองได้ผมแต่คนพิการในละครเนี่ยจะเป็น feel แบบว่าขังอยู่ในบ้านไม่ก็ไปไหนเป็นภาระสังคมอะไรประมาณนี้
ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเห็นด้วยกับคุณบุญรอดเป็นอย่างมากนะครับ เพราะในหลาย ๆ ครั้งครับผมละครไทยนะครับไม่ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคนพิการเหมือนกับสังคมที่เป็นจริงครับ ละครเรื่องหนึ่งที่ผมเคยดูมานะครับชื่อเรื่องว่าไซโศกครับมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าในใบ้ในใบ้นี่เป็นคนใช้ครับชีวิตอาภัพมากเพราะไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ครับไปไหนมาไหนในละครก็จะส่งเสียงอู้อี้ไปมานะครับเป็นที่อับอายของคนที่พบเห็นเพราะไม่สามารถจะสื่อสารได้นั่นเองแต่ในความเป็นจริงแล้วครับคนที่พิการทางการได้ยินเขาสามารถจะสื่อสารด้วยภาษามือได้นะครับแต่เมื่อตัวละครอย่างในใบ้เนี่ยถูกนำเสนอหลายๆ ครั้งเข้านะครับผ่านหลายตัวละครเข้าไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นเป็นภาพจำครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็จะมีความรู้สึกว่าคนพิการทางการได้ยินทุกคนจะเป็นเหมือนตัวละครในใบ้แบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าก็จะเกิดความเข้าใจผิดครับ ผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยเข้าใจว่าตัวละครคนพิการในโลกของละครนะครับกับคนจริงๆที่เป็นคนพิการเนี่ยน่าจะเหมือนกันครับเพราะไม่ว่าจะดูละครเรื่องไหนครับก็นำเสนอแทบจะคล้ายกันหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีชะตากรรมที่น่าสงสารช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ใช่เลยครับพี่ปาล์มบทละครไทยของคนพิการเนี่ยมักจะเป็นอย่างนั้นเลยครับผมจะเห็นได้ว่าบทละครไทยของคนพิการเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวแบบว่าชะตาฟ้าลิขิตให้โชคร้าย
ครับ อืม
เป็นขอทาน
ครับ
ขังตัวอยู่ในบ้าน
อืม
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งหล่อหลอมให้คนพิการเนี่ยไม่กล้าออกจากบ้านพี่ปาล์ม
ครับ
จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนพิการเนี่ยสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับอย่างเช่นเป็นพนักงานรับโทรศัพท์
ครับ อืม
เป็นดีไซเนอร์เป็นได้พี่ปาล์มใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนพิการเนี่ยสามารถเป็นนักแสดงได้ด้วยครับผม
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ปาล์ม
ข้อนี้ผมเห็นด้วยครับ จริงๆแล้ว ไม่ต้องให้ถึงขั้นรับบทเป็นตัวละครหลักก็ได้นะครับ แต่อยากจะให้โอกาสคนพิการได้ร่วมแสดงด้วย เช่น เล่นเป็นคนทำงานในออฟฟิศ เล่นเป็นเพื่อน หรืออะไรก็ได้ครับ ที่จะสื่อว่าคนพิการก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคม และสามารถทำทุกอย่างได้เช่นเดียวกับคนทั่วไป โดยไม่เน้นเรื่องความพิการนะครับ
หลังจากที่ผมได้ทำงานร่วมกับพิธีกรคนหูหนวกนะครับผมรวมทั้งได้พูดคุยกับแขกรับเชิญด้วยนะฮะทำให้ผมเห็นเลยครับว่าคนพิการเนี่ยมีศักยภาพนะครับและพวกเขาสมควรที่จะได้รับโอกาสที่จะพัฒนาตนเองนะครับผมและก็อยากเหลือเกินนะครับรายการของเราหวังว่าอนาคตนะครับคนพิการในรูปแบบของตัวละครเนี่ยนะครับจะไม่ถูกนำเสนอในเชิงน่าเวทนาน่าสงสารนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมเราต้องการเห็นตัวละครคนพิการในละครเนี่ยเท่าเทียมกับตัวละครอื่นๆในเรื่องนะครับผมแล้วก็หวังอีกอย่างหนึ่งเลยครับที่สำคัญมากๆก็คือว่าคนพิการในโลกของละครนะครับจะสมจริงเหมือนกับคนพิการในชีวิตจริงมากยิ่งขึ้นครับ
ในช่วงแรกนี้นะครับ เราก็ได้พูดคุยกันหลายเรื่อง เกี่ยวกับการรู้เท่าทันละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพคนพิการในละครกับชีวิตจริง ที่มีความแตกต่างกันนะครับ และก็ยังรวมถึงบทบาทของคนพิการในละครไทยอีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าละครโทรทัศน์มีอิทธิพลต่อผู้ชมในการปลูกฝังความคิดความเชื่อได้นะครับ
ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราดูละครนะครับ เราจะต้องมีสติครับ คิดแล้วก็วิเคราะห์ถึงวัตถุประสงค์ของผู้ผลิตให้ได้ครับ ว่าเขาต้องการจะบอกอะไรกับคนดูครับ เมื่อเรารู้วัตถุประสงค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะรู้ว่าแต่ละการกระทำของตัวละครเนี่ยพวกเขาทำไปด้วยเหตุผลว่าอะไรครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือว่าเนื้อหาของละครเนี่ยนะครับล้วนเกิดมาจากสองอย่างครับหนึ่งก็คืออ้างอิงมาจากความเป็นจริงสองก็คือจินตนาการของผู้ผลิต เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหาให้ออกครับว่าอันไหนอ้างอิงมาจากเรื่องจริงก็คือว่าคนทั่วไปใครๆเขาก็ทำหรือว่าจินตนาการของผู้ผลิตที่ถูกสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ละครสนุกขึ้นครับ
คนพิการในละครโทรทัศน์ต่างจากในชีวิตจริงอย่างไร ภาพคนพิการในละครมักนำเสนอให้น่าสงสารช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สำหรับคนพิการในชีวิตจริงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคนทั่วไปมีอาชีพดูแลตัวเองได้ ละครโทรทัศน์มีอิทธิพลต่อผู้ชมในด้านปลูกฝังความคิดและความเชื่อได้สร้างภาพจำของตัวละครได้ ดังนั้นเราควรรู้เท่าทันละครโดยรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะเนื้อหาของโลกละครและชีวิตจริงได้
ช่วงหน้าเรายังมีภารกิจรอเราอยู่นะครับและผมเชื่อเหลือเกินว่าภารกิจนี้เนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจโลกชีวิตจริงกับละครมากยิ่งขึ้นนะครับแต่จะเป็นภารกิจอะไรนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ดีมีดี ดีมีดี
ในช่วงที่แล้วนะครับ เราได้พูดคุยกันถึงละครไทย โดยเฉพาะเรื่องราวของคนพิการในละคร ยิ่งทำให้เห็นว่าชีวิตจริงกับโลกของละครต่างกันมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมฮะจึงเป็นที่มาของภารกิจนี้นะครับภารกิจที่เราจะต้องมาช่วยกันดูครับว่าอะไรคือชีวิตจริงของคนพิการนะครับและอะไรคือโลกที่ถูกละครสร้างขึ้นกับภารกิจที่มีชื่อว่าชีวิตจริงหรือโลกละครครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับพี่ปาล์ม
อืม
ผมสัญญาว่าจะทำให้ดีให้ดีที่สุดครับผม ให้สมกับที่ผมเนี่ยดูละครมาตั้งแต่เด็กเลยครับผม
ครับผม
ทำได้อยู่แล้วครับ คุณผู้ชมทางบ้านอย่าลืมเอาใจช่วยพวกเราแล้วร่วมทำภารกิจไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วครับเราไปเริ่มต้นทำภารกิจกันได้เลยครับ ภารกิจของเรานะครับเราจะมีภาพเหตุการณ์จากละครหรือว่าซีรีส์นะครับให้คุณบุญรอดเนี่ยนะฮะได้ดูนะครับผมแล้วลองวิเคราะห์ดูซิว่าภาพเหตุการณ์นี้เนี่ยตรงกับคนพิการในชีวิตจริงหรือว่าแตกต่างอย่างไรนะครับผมเริ่มจากภาพแรกกันเลยนะครับภาพแรกคือภาพ นี้ครับ อ่านะฮะบุคคลท่านนี้นี่คือน้องยิมนะครับน้องยิมเนี่ยเป็นเด็กออทิสติกนะครับผมอายุก็ประมาณม.ปลายแล้วครับประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับแต่พัฒนาการทางด้านร่างกายและสมองเนี่ยช้าเท่ากับเด็กหกขวบนะครับคุณแม่ของน้องยิมให้น้องยิมเล่นกีฬาแบดมินตันครับเพื่อต้องการจะฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องทางด้านร่างกายนะครับผมแล้วก็ค้นพบความสามารถพิเศษครับก็คือน้องยิมคนนี้สามารถเล่นกีฬาแบดมินตันได้เหมือนกับนักกีฬาทั่วไปเลยครับวิเคราะห์กันดูหน่อยครับคุณบุญรอดครับว่าเหตุการณ์นี้เสมือนความเป็นจริงของคนพิการจริงๆในสังคมได้ไหมอ่ะคุณบุญรอดเชิญครับ
ครับพี่ปาล์มอันนี้ผมคิดว่าเป็นไปได้แน่นอนพี่ปาล์ม
เพราะว่า
คือเด็กออทิสติกเนี่ยจะมีทักษะบางอย่างที่เหนือคนปกติเขาจะมี talent บางอย่างเช่นเก่งภาษาอังกฤษมากมากเก่งเลขมากๆใช่ครับซึ่งเป็น
ครับ อ่า ครับ
talent ของเขาเป็นไปได้แน่ๆครับข้อนี้
อ่าโอเคไทม์วิเคราะห์ว่ายังไงเรื่องนี้
ผมเห็นด้วยครับ เพราะว่าการเล่นกีฬานั้นจะช่วยพัฒนาทักษะในด้านการเคลื่อนไหว แล้วก็ยังส่งเสริมในเรื่องของสมาธิให้ดีขึ้นด้วยล่ะครับ
อ่าโอเคนะครับนั่นคือการวิเคราะห์นะครับของทั้งคุณบุญรอดแล้วก็น้องไทม์นะครับส่วนผมเองต้องบอกแล้วผมเห็นด้วยกับทั้งสองท่านนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะการเล่นกีฬาหรือว่าการฝึกฝนกีฬาเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการของเด็กออทิสติกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะข้อนี้นะครับว่าน้องยิมสามารถที่จะเล่นกีฬาได้เหมือนกับคนทั่วไปได้ไหมนะครับสรุปแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ละครเรื่องนี้นะครับทำได้เหมือนกับคนพิการในชีวิตจริงครับ
ข้อต่อไปครับ เป็นภาพนางร้ายที่ทำร้ายแล้วก็กลั่นแกล้งนางเอกมาตลอด และในตอนจบประสบอุบัติเหตุ จนสูญเสียขาทั้งสองข้าง และต้องมาขอทานอยู่ข้างถนนครับ
อืมผมว่าประเด็นนี้เนี่ยดูได้หลายกรณีนะครับกรณีแรกนี่ก็คือว่า นางร้ายกลั่นแกล้งนางเอกมาตลอดอันนั้นก็เรื่องหนึ่งส่วนเรื่องการประสบอุบัติเหตุจนต้องสูญเสียขานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาสองเรื่องนี้มารวมกันเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการชี้นำไปหน่อยว่าถ้าคุณเป็นคนไม่ดีถ้าคุณกลั่นแกล้งคนอื่นผลสุดท้ายผลกรรมจะทำให้คุณเป็นคนพิการซึ่งในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวด้วยใช่ไหมฮะ
เห็นด้วยกับพี่ปาล์มมากๆเลยครับผม
ครับ
ความจริงแล้วครับพี่ปาล์มคนพิการเนี่ยไม่จำเป็นต้องขอเงินหรือขอทานใครครับพี่ปาล์มเพราะคนพิการที่เขาสูญเสียขาทั้งสองข้าง
ครับ อืม
หรือนั่งวีลแชร์เนี่ยเขาก็มีความสามารถเท่าคนปกติครับพี่ปาล์ม
ครับ
สรุปก็คือ ภาพของคนพิการในละครเรื่องนี้
ครับ
ไม่สมกับโลกแห่งความเป็นจริงครับผม
อ่าครับ
จะว่าไปแล้วข้อนี้ก็ยังดูห่างจากชีวิตจริงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะที่จริงแล้วอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และไม่ควรนำเรื่องความพิการ มาเป็นบทลงโทษของนางร้ายนะครับ
ภาพที่สามครับ นี่ภาพนี้เลยนะครับ เรื่องราวก็คือว่านักแสดงท่านหนึ่งครับได้รับบทเป็นพระเอกตาบอดนะครับ วิธีที่นักแสดงท่านนี้ใช้ในการถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ ก็คือการมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ ไม่ขยับลูกตา และต่อให้มีคู่สนทนามายืนพูดอยู่ข้างๆ นักแสดงท่านนี้ก็ไม่หันไปมองครับ ชีวิตจริงหรือแค่โลกในละครอ่ะถามก่อน
ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ในละครเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันขัดกับลักษณะของคนพิการแล้วก็คนทั่วไป อย่างผมเองเป็นคนหูหนวก เวลาที่มีอะไรเคลื่อนไหวผมก็มักจะมองตาม คนตาบอดเองก็มักจะหันไปตามทิศทางของเสียงเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับพี่ปามจริงๆแล้วคนตาบอดเนี่ยเขาไม่สามารถบังคับลูกตาได้ครับผม
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยเหลือบขึ้นเหลือบลงแต่ในภาพเนี่ยผมคนพิการคนเนี้ยเขามองตรง
ครับ
ซึ่งมันไม่สมจริงมากๆครับพี่ปาม
อ่าโอเคนะครับจากข้อมูลที่เราสรุปกันมานะครับภาพภาพนี้นะครับจากเนื้อหาละครเรื่องนี้นะครับเป็นแค่โลกในละครไม่เสมือนกับชีวิตจริงของคนพิการครับ ภาพต่อไปครับภาพที่สี่ครับ นี่เลยนะครับ เด็กหนุ่มคนนี้ครับมีชื่อว่าไอแซคครับผมเขาประสบอุบัติเหตุจากการปีนต้นไม้นะครับทำให้ส่งผลร้ายต่อกระดูกไขสันหลังนะครับผมรวมทั้งการเคลื่อนไหวของแขนและมือด้วยจนต้องนั่งวีลแชร์ตลอดชีวิตครับแต่ว่าเด็กหนุ่มไอแซคคนนี้ครับเข้าเรียนในชั้นมัธยมปกติมีเพื่อนมีสังคมสามารถไปเที่ยวเล่นได้นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขายังเป็นผู้ช่วยครูนะครับสอนในคลาสของพี่ชายตัวเองในคลาสสอนเต้นของผู้สูงอายุด้วยและเด็กหนุ่มคนนี้ครับยังมีความสามารถในการวาดรูปอีกด้วยครับนี่คือโลกเสมือนจริงหรือว่าเป็นแค่โลกในละครอ่ะเชิญครับ
เรื่องนี้ผมเคยดูครับพี่บามเป็นซีรีส์จากต่างประเทศครับผมที่เขาเนี่ยนำคนพิการจริงๆมาเล่นครับผมพี่บาม
ครับ ครับ
คราวนี้เขาเนี่ยได้มีการสร้างคนหรือสร้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เหมือนคนอื่นคือเป็นคนทั่วไปเลย
ครับ ฮะ
ช่วยเหลือคนพิการเท่าที่จำเป็นครับพี่บาม
ครับผม
เรื่องนี้ทำให้เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้คนทั่วไปได้รับรู้ว่าคนพิการเนี่ยเป็นยังไงครับผม
ครับอืม
แล้วเพื่อนๆในชีวิตจริงของคุณบุญรอดเป็นเหมือนในซีรีส์เรื่องนี้ไหมครับ
ใช่ครับผมในชีวิตจริงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพี่ผมเป็นคนทั่วไปเลยครับเราสาเราสามารถไปเที่ยวไปกินด้วยกันได้ครับผมใช่เลยแล้วก็อยากจะฝากบอกคนทั่วไปว่า
อืม
ช่วยเราเท่าที่จำเป็นพอครับผม
ครับผมเอาละฮะเห็นด้วยกับคุณบุญรอดนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับจากภาพสุดท้ายภาพนี้นะครับชีวิตของคนพิการในซีรีส์เรื่องนี้ทำได้เหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงครับ
สำหรับเนื้อหารายการในวันนี้นะครับทำให้ผมได้รู้จักได้เข้าถึงและเข้าใจในละครมากขึ้นครับ รวมทั้งได้รู้จักการคิดวิเคราะห์ การแยกแยะเนื้อหาของชีวิตจริง กับโลกละครได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
ใช่แล้วครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ไปพบเนื้อหาในละครครับที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องคนพิการที่ทำให้ถูกเข้าใจผิดนะครับ ว่าตัวละครคนพิการในเรื่องนั้นเสมือนกับชีวิตจริงนะครับ ผมว่าคนพิการทุกคนเนี่ยสามารถจะมี feedback ไปยังผู้ผลิตได้นะครับ โดยการแจ้งร้องเรียนครับผ่านผู้บริโภคสื่อวิทยุและโทรทัศน์ กสทช โทร หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ครับ หรือสมาคมคนพิการตามประเภทความพิการก็ได้นะครับผม เราจะได้มีส่วนช่วยกันทำให้เกิดความเข้าใจที่แท้จริงเกี่ยวกับคนพิการมากขึ้นครับ สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราครับ คุณบุญรอดอารีวงศ์นะฮะที่มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็มาร่วมทำภารกิจกับเราด้วยนะครับ ขอบคุณคุณบุญรอดครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ครับ กับรายการ D-มีดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ